สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ป้าแอมพากินข้าวแลงอีกแล้วจ้ะ พากินข้าวแลงอีกแล้ว มีกุ้งเผา อันนี้น้ำจิ้มเนาะจ้ะเนาะ ลาบหมูจ้า บ่กินหลายเนาะ กินผู้เดียวพี่น้อง กินกุ้งก็สิเป็นบ่เนาะ ไทบ้านนอก กินลาบหมูซะก่อน <laughs> กินลาบหมูก่อนนะคะ มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ได้หยังกินแลงเนาะ ลาบหมูบ่มีผักพี่น้องเอ้ย มีแต่หมากพริกกับกระเทียม กระเทียมค่ะ กินลาบหมูกับกระเทียมนี่แหละ อันนี้ทิชชู่ <laughs> เห็นบ่พี่น้อง ป้าแอมไปเยี่ยมหมู่บางคนเด้อพี่น้องเด้อ บางคนน่ะเข้าไปแล้ว ไม่แสดงที่ให้คอมเมนต์ ป้าแอมก็ไปกดใจซื่อๆเด้อเพื่อนๆที่เข้ามาเห็น ผัดสิว่าป้าแอมคือกดใจซื่อๆ ป้าแอมไม่เห็นที่คอมเมนต์เด้อจ้ะเด้อ ที่ป้าแอมกดใจเฉยๆนะ <laughs> กดถูกใจซื่อๆนะ แปลว่าป้าแอมบ่เห็นที่คอมเมนต์เด้อจ้ะ หลายคนอยู่เด้พี่น้อง เป็นหลายคน บางคนป้าแอมก็เข้าไปบอกเขาอยู่ แต่ไม่แน่ใจว่ามันต้องไปตั้งค่าอะไรหรือเปล่าเนาะ มันต้องไปตั้งค่าอิหยังหรือเปล่า มันถึงสิเปิดคอมเมนต์ได้พี่น้อง แต่ป้าแอมก็เห็นคอมเมนต์ของเพื่อนบางคนอยู่นะ หรือว่าเป็นหยังกับของป้าแอมหรือเปล่าเนาะ แต่หลายๆคนก็คอมเมนต์คืนได้ ก็งงคือกันเด้อพี่น้องเด้อ จักสิผิดพลาดหม่องใด แจ้งให้ทราบซื่อๆจ้ะว่า ถ้าป้าแอมกดอันนั้นให้ซื่อๆนะ แปลว่าไม่มีที่คอมเมนต์เด้อจ้ะ ที่คอมเมนต์บ่ขึ้นนะพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ด หลานสาวเป็นคนเฮ็ด แซ่บจ้ะ <laughs> แซ่บๆ พี่น้อง ไปหาเห็ดพี่น้องช่วงนี้ เห็ดออกหลายหลาย <laughs> ป้าแอมถ่ายคนเดียวเนาะจ้ะเนาะ ไปเห็นบางช่องเขาเจ้ามีคนถ่ายให้ก็สิเห็นหน้าเห็นตาเวลาเก็บนะ แต่ของป้าแอมมันสิบ่เห็นหน้าป้าแอมเด้อจ้ะ เวลาเก็บเห็ดนะ เพราะว่าป้าแอมตั้งกล้องเอา ไม่มีใครถ่ายให้นะคะ ป้าแอมทำคนเดียว ลุยคนเดียว ถ่ายคลิป ตัดคลิป ลงคลิป ตอบคอมเมนต์ ลุยคนเดียวพี่น้อง <laughs> ขออภัยเด้อ ถ้าเกิดว่าไปช้าก็ได้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังกะเฮ็ดผู้เดียวจ้า แซ่บเด้อพี่น้อง แซ่บๆ อดบ่ได้กินหมากพริกนี่ ลางเทื่อก็แสบท้อง แต่ว่าป้าแอมมักกิน อันนี้คือเผาๆ เลยเด้อค่ะนี่ <laughs> กินผู้เดียวบ่เบิดพี่น้อง กินไม่หมด กินบ่เป็นเด้อ ไทบ้านนอกพี่น้องเอ้ย <laughs> ไทบ้านนอกกินกุ้งบ่เป็นเด้อนี่ <laughs> แกะกุ้งก็ยังบ่เป็น กุ้งน่ะสดแฮงพี่น้อง ป้าแอมซื้อมื้อนี้เนี่ย เต้นอยู่ดงดงดงอยู่ ป้าแอมก็เลยว่า โอ้โห รอบหน้าป้าแอมสิซื้อใหม่ สิซื้อมาต้มยำ อื้อหือ แซ่บแฮง <laughs> เสียดายหัวมันพี่น้อง หัวกุ้ง แฮนให้เบิ่งซะเลย อร่อย เหลืออยู่เด้อพี่น้อง คืออิ่มแหละ คือทรงอิ่มแหละบัดนี้ <laughs> กินข้าวนี่กินข้าวเหนียวแซ่บที่สุดพี่น้อง <laughs> เนาะ ลูกอีสาน ลูกอีสานขนาดแท้เด้อป้าแอมนะ มักกินข้าวเหนียวแฮงพี่น้องเอ้ย กินข้าวเจ้าก็แล้วอยู่ดอก หากอิ่มคราวเดียวก็หิวอีกพี่น้อง มันบ่อยู่ท้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ สวัสดีค่ะ <laughs> เอ้า